สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมปังไส้ฟิลลิ่งรวม สูตรไม่ต้องนวดแป้ง ไม่มีเตาอบก็ทำได้ แป้งนุ่มฟูข้ามวัน บอกละเอียดทุกขั้นตอน ดูจบคลิปทำตามได้เลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ จากนั้นก็เตรียมชามผสม เสร็จแล้วก็ใส่แป้งขนมปังลงไปค่ะ ส่วนยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยตัวแป้งให้กระจายตัวกันดีค่ะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของน้ำตาลทราย ยีสต์หวาน เกลือป่น พอใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอคนส่วนผสมเข้ากันดี เราก็จะใส่ไข่ไก่ นมจืด ในวันนี้เราใช้เป็นนมจืดอุณหภูมิห้องค่ะ พอใส่นมลงไปเสร็จ เราก็จะใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ สูตรที่เราให้ในวันนี้เราจะไม่ใช้มือนวดนะคะ เราจะใช้เฉพาะไม้พายคนผสมให้เข้ากันดีก็พอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ไม้พายคนผสมจนแป้งเข้ากันดีแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยเค็มละลายลงไป ในส่วนของตัวเนยแนะนำให้เอาไปอุ่นหรือนำไปเวฟให้ละลายก่อนนะคะ เพราะการที่เราใช้เนยละลายแบบนี้ผสม จะทำให้เราคนผสมเข้ากันได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ไม้พายคนผสมไปจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ไม้พายคนผสมแป้งมาจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะนำแป้งออกมานวดก็ได้นะ แต่ตัวแป้งจะมีลักษณะที่แฉะนิดนึงนะคะ พอเราคนผสมแป้งเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายรวบแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ พอในขั้นตอนนี้เราจะพักแป้งของเราไว้ สามสิบ นาที ส่วนในขั้นตอนการพักแป้งนะคะ เราก็จะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ด้วย เพื่อกันตัวแป้งโดนอากาศนะ ในขั้นตอนนี้เราจะพักแป้งในอุณหภูมิห้อง สามสิบ นาที เพื่อให้ตัวแป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งของเราออกมาคนผสมให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไม้พายเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เรากลับด้านแป้งไปมาแบบนี้ค่ะ จนกว่าแป้งของเราจะเข้ากันดี ในขั้นตอนนี้เราก็ไม่ใช้เวลานานนะคะ ให้เราใช้ไม้พายคนผสมพอให้แป้งเข้ากันดีก็พอค่ะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการให้เนื้อแป้งขนมปังมีความเนียนมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถนำไปนวดด้วยเครื่องได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ไม้พายนะคะ คนผสมแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะรวบแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลม ตอนนี้เราก็ได้รวบแป้งได้ลักษณะทรงกลมแล้วนะคะ เราก็จะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะพักแป้งหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้แป้งได้ขึ้นฟูเป็นสองเท่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราขึ้นฟูตัวได้เร็วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ตัวแป้งของเราก็ขึ้นฟูตัวดีมากค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะนำตัวแป้งออกมานะคะ นำแป้งออกมาเสร็จนะคะ เราก็จะใช้แป้งขนมปังทาที่ถุงมือด้วยนะ จากนั้นก็ใช้มือค่ะกดลงไปเพื่อไล่อากาศออกจากตัวแป้ง พอกดไล่อากาศออกจากตัวแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมาตัดแบ่งชิ้นข้างนอกค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งออกมานะคะ แนะนำให้ใช้แป้งขนมปังโรยที่แผ่นซิลิโคนบางๆด้วยค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติดนะ เสร็จแล้วก็นำแป้งออกมา พอนำแป้งออกมาเสร็จนะคะ เราก็จะรวบแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลม ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ดึงหน้าแป้งให้เนียนเลยนะคะ พอได้ทรงประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะนำไปชั่งด้วยตาชั่งค่ะ เราจะนำจำนวนทั้งหมดของแป้งมาหาร สิบสอง ชิ้น ในวันนี้เราจะทำทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่มีตาชั่งก็สามารถกะเอาได้นะคะ แต่ในส่วนของตัวแป้งอาจจะไม่เท่ากันนะ พอชั่งน้ำหนักได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูป โดยในขั้นตอนนี้เราจะดึงหน้าแป้งให้เนียนนะคะ แล้วก็บีบให้แน่น จากนั้นก็คลึงให้เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ โอเคนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำไปพักไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ ขนาดก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ ในส่วนของถาดเราก็ได้ใช้เนยทาจนทั่วดีแล้วค่ะ การที่เราทาเนยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งไม่ติดภาชนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ชั่งน้ำหนักแป้งให้ได้ขนาดตามต้องการ จากนั้นก็นำแป้งมารวบให้เป็นลักษณะทรงกลม ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ดึงตัวหน้าแป้งให้เนียนนะคะ แล้วก็คลึงตัวแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ในขั้นตอนการวางแป้งนะคะ แนะนำให้วางให้ชิดกันด้วยนะ พอเราขึ้นรูปแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาพักไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้ตัวแป้งได้ขึ้นฟูอีกรอบค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ด้วยนะคะ พอพักแป้งครบ สิบห้า นาที แนะนำให้วอร์มหม้อรอเลยนะคะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็วอร์มหม้อ สิบห้า นาที ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งของเราออกมา แล้วก็ใช้เนยเค็มทาให้ทั่วค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นนมหรือว่าใช้เป็นไข่แดงทาก็ได้นะ เอาตามสะดวกที่ตัวเองมีเลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เนยทาให้ทั่วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้เนยทาจนทั่วดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปอบกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้วอร์มหม้อครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ หม้อก็ร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งลงไปอบ โดยในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะคะ จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น อย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะจะทำให้ตัวขนมไหม้ก่อนสุกค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อ จากนั้นก็อบขนมหนึ่งชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อาจใช้ความร้อนไม่เท่ากัน ดังนั้นแนะนำให้หมั่นสังเกตเอาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อบขนมครบเวลาแล้วค่ะ สีขนมของเราก็สวยน่าทานมากเลยนะ ส่วนท่านไหนนะคะที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็สามารถอบต่อได้เลยนะคะ ส่วนของเราก็จะเอาสีประมาณนี้ค่ะ ก็สวยกำลังดี เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จนะคะ เราก็จะใช้เนยเค็มทาให้ทั่ว ในขั้นตอนการใช้เนยทา แนะนำให้ใช้ทาตอนที่ขนมปังของเรายังร้อนๆแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้เนยละลายง่าย ที่สำคัญเนยนะคะ จะซึมเข้าในตัวแป้งขนมของเราได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะใช้เนยทาให้ทั่วค่อยมาดูกันนะ พอทาเนยจนทั่วดีแล้วนะคะ เราก็จะยกขนมออกไปพักไว้ให้คลายร้อน พอขนมคลายร้อนดีเราค่อยจะถอดออกจากพิมพ์ค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็คลายร้อนดีแล้วค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะกดเนื้อขนมให้ดูนะคะ ตัวแป้งขนมของเราก็มีความนุ่มฟูมากเลยนะคะ ที่สำคัญตัวขนมไม่ยุบเลยค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะถอดตัวขนมออกจากพิมพ์กันนะคะ ตัวขนมของเราก็หลุดออกจากพิมพ์ง่ายได้เลยค่ะ ที่สำคัญสีสวยน่าทานมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมบีบไส้ขนมกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ไม้ตะเกียบคว้านด้านในของตัวขนมปังแบบนี้นะคะ เพื่อทำให้ขนมปังเป็นโพรง เวลาบีบไส้ขนมลงไปจะได้บีบง่ายค่ะ พอคว้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวไส้ฟิลลิ่งนะคะ มาบีบใส่ลงไป ส่วนของตัวไส้ฟิลลิ่งนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบไส้อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนไส้ตัวแรกนะคะ เราใช้เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ ส่วนที่สองก็เป็นราสเบอร์รี่ และไส้ที่สามนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ และในส่วนของตัวไส้นะคะ ก็สามารถบีบใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบเยอะก็บีบลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ พอเราบีบไส้ลงไปเสร็จ เราก็จะนำน้ำตาลไอซิ่งนะคะ มาโรยให้ทั่วหน้าขนมปังของเราเลยค่ะ ในส่วนของน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ก็สามารถโรยลงไปได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบเยอะก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะฉีกเนื้อขนมให้ดูนะ เนื้อขนมของเราก็มีความนุ่มมากเลยค่ะ ส่วนตัวไส้ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่ชอบในส่วนของตัวไส้ก็สามารถลดปริมาณลงได้ค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำขนมปังไส้ฟิลลิ่งรวม สูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้ เป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากเลยนะคะ ที่สำคัญสูตรนี้ทำง่าย มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ